อ่าโอเคนะครับคราวนี้เราก็อยู่กันในข้อที่สี่เนาะอ่าคราวนี้เรามาดูกัน ข้อนี้เนี่ยพี่พงศ์ขออนุญาตอ่านโจทย์อย่างละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ข้ามไปในอีก รูปแบบการคำนวณอื่นแล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีการประยุกต์ใช้ความรู้จากเรื่องของพันธะเคมีด้วยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับจะเป็นส่วนของการวิเคราะห์เรื่องของความจำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเติมแบเรียมคลอไรด์นะครับจำนวนมากเกินพออันนี้คือเราอย่าไปตกใจนะฮะเอ้าคำว่าจำนวนมากเกินพอเนี่ยมันเกิดเป็นจำนวน infinity เลยเหรอนะครับถ้าเกิดน้องเจอคำนี้ครับหมายความว่าเจ้าตัวของแบเรียมคลอไรด์เนี่ยไม่ใช่ตัวกำหนดปฏิกิริยาก็คืออ่ะสมมติว่า เอ่อน้องมีน้ำอยู่จำนวนหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยกรัมอะไรแบบนี้นะแล้วคราวนี้ก็มีสารสักอย่างหนึ่งนะสารสักอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องการน้ำแค่ ยี่สิบ กรัมแค่นี้เองนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าน้ำเนี่ยก็มีเกินพอที่จะสามารถทำให้น้องเนี่ยเกิดปฏิกิริยาคือ A เนี่ยอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลยเต็มที่ นะจน A เนี่ย หมดไปพอ A หมดไปเนี่ยน้ำก็ไม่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 ได้มีผลอะไรถูกต้องไหมครับนั่นก็คือเขาเนี่ยสามารถให้ได้เรื่อยๆนะสามารถให้ได้เรื่อยๆดังนั้นตัวกำหนดปริมาณที่แท้จริงจะเป็นเจ้าตัว A นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะได้รู้ว่าตัวกำหนดปริมาณคืออะไรแต่ตอนนี้อยากให้เข้าใจก่อนว่าตัวกำหนดปริมาณคือตัวที่หมดก่อนและจะเป็นตัวที่ใช้ในการวิเคราะห์และคำนวณสำหรับตัวที่มีมากกว่าหรือคำว่ามากเกินพอเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้สนใจเขาเท่าไหร่ครับนะโอเคเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อครับ อ่ะถือว่ารู้แล้วนะเจอคำว่ามากเกินพอเมื่อไหร่แสดงว่าตัวเนี้ยเราเนี่ยนะฮะไม่ได้สนใจในรูปแบบการคำนวณของเขาหรือไม่ได้เอาไปเชื่อมกับตัวอื่นนะอ่ะคราวนี้ เอ่อลงในสารละลายโซเดียมซัลเฟตนะครับก้อนนี้นะจำนวน ยี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามนะเกิดปฏิกิริยาดังสมการก็มาเช็คก่อนว่าสมการตัวนี้ดุลแล้วหรือยังนะเอ่อตัวนี้เนี่ยน่าจะ ดุลแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคดุลแล้วเนาะ คราวนี้ เขาบอกว่าพอมันเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาเนี่ยคือสองตัวนี้ฮะรวมกันจริงๆใช่ไหมมันจะได้ปฏิกิริยาขึ้นมาก็คือเกิดเป็นก้อนนี้เกิดเป็นก้อนนี้พอเกิดมาเสร็จครับได้เป็นตะกอนหนักสีขาว เห็นไหมเขาไม่ได้บอกว่าไอ้คำว่าตะกอนหนักสีขาวตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะระหว่างเจ้าก้อนนี้กับก้อนนี้ ซึ่งถามว่าตะกอนหนักสีขาวตัวนี้คือใครก็คือแบเรียมซัลเฟตนั่นเอง โอเคถามว่าพี่ปุ้งรู้ได้ไงว่าตะกอนเป็นตัวนี้ เนื่องจากว่าแบเรียมจับกับซัลเฟตไอออนตัวนี้เนี่ยมันไม่ละลายโอเคไหมฮะอ่าตัวนี้มันไม่ละลายนะงั้นถ้าเกิดมันไม่ละลายเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของตะกอนนะฮะ แต่สำหรับเจ้าตัวโซเดียมคลอไรด์นะครับโซเดียมตัวนี้เนี่ยมัน ละลายง่ายมากนะส่วนใหญ่แล้วหมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่งเนี่ยจะละลายตลอดนั่นแหละนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะถ้าเกิดเป็นหมู่หนึ่งเนี่ยหมู่หนึ่งละลายตลอดนะครับดังนั้นพวกที่เหลือเป็นตะกอนเนี่ยก็คือเจ้ากลุ่มนี้แหละนะครับแบเรียมซัลเฟต เขียนไหมฮะอ่าแบเรียมซัลเฟตนะ คราวนี้ต่อมาอีกนะครับเขาบอกว่า จงหาฮะจงคำนวณหานะมวลของกำมะถันนะอ่ามวลของกำมะถันก็คือเฉพาะเจ้าตัว S นะฮะที่อยู่ในนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ณปริมาตร ยี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามแต่เป็นณปริมาตร หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม โอเคนะครับก็คือมันมี step การวิเคราะห์เนี่ยเริ่มหลายขั้นตอนนะอ่าก็คือจะใช้ความรู้น้องเนี่ยตั้งแต่ปริมาณสารหนึ่งยิงกลับลงมาถึงตอนปัจจุบันนี้เลยนะฮะอ่าดังนั้นก่อนอื่นเลยนะครับเราเนี่ยมาวิเคราะห์ที่ก้อนนี้ก่อน นะพี่โป้งจะวิเคราะห์ นะที่ ยี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามซะก่อนก่อนที่จะไปที่ หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามนะครับหรือว่า หนึ่งพัน นะอันนี้อาจจะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ซี เอ็ม กำลังสามโอเค เรามาวิเคราะห์ที่ ยี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามก่อนฮะเอาเหตุการณ์ใกล้ตัวก่อนแล้วกัน เหตุการณ์นี้นะครับทำให้รู้ว่านะฮะเป็นเจ้าตัวแบเรียมซัลเฟตเนี่ยเกิดขึ้น ศูนย์จุด สี่หกหก กรัมนะก็นำไอ้ก้อนนี้เนี่ยฮะไปทำการหาตัวที่เราอยากจะได้ครับ สัมประสิทธิ์ด้านหน้าเป็นเลขหนึ่งเนาะ เอาไปหาตัวที่เราอยากจะได้ ซึ่งตัวที่เราอยากได้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าก้อนนี้เลยครับ เจ้าตัวโมลของนะฮะ S อ้าวขออภัยนะฮะโซเดียมซัลเฟตนะครับ ทำไมเราถึงอยากจะได้ตัวนี้นักหนาฮะเพราะว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวบ่งบอกว่าซัลเฟอร์เนี่ยจะมีอยู่กี่กรัม โอเคไหมอ่าเป็นตัวบ่งบอกว่าซัลเฟอร์เนี่ยจะมีในนี้เนี่ยกี่กรัมโอเคไหมฮะอ่ะคราวนี้เท่ากับต่อไปอีกครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยพี่โป้งก็เปลี่ยนเป็นนะฮะเปลี่ยนเป็นสูตรนี้เลยนะเป็น G ครับแล้วก็ส่วนด้วย M W โอเคไหมแล้วก็คูณด้วยฮะหนึ่งส่วนหนึ่ง อ่าคราวนี้อีกก้อนหนึ่งครับสำหรับโซเดียมซัลเฟตพี่โป้งก็ทำในลักษณะเช่นเดียวกันนะครับก็เปลี่ยนเป็นฮะ G แล้วก็ส่วนด้วย M W ครับ แล้วก็คูณด้วยนะ หนึ่งส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันครับ แทนค่าต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็จะได้ว่าครับมวลนะของเจ้าแบเรียมซัลเฟตของเราเนี่ยก็จะได้เป็นฮะ เอ่อ ศูนย์จุด สี่หกหก นะฮะ แล้วก็หารด้วยครับในส่วนของมวลโมเลกุลเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่โป้งอาจจะต้องคำนวณอย่างรวดเร็วนิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ save เวลาในข้อนี้นะอ่าก้อนนี้เนี่ยแบเรียมคือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับบวกด้วยซัลเฟอร์นะคือสามสิบสองครับบวกด้วยออกซิเจนสี่ตัวนะก็คือสิบหกคูณสี่ก็ได้เป็นหกสิบสี่นั่นเองครับเท่ากับฮะสองร้อยสามสิบสามครับ ก้อนนี้คูณด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง เนาะอ่าสำหรับทางฝั่งขวามือสิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือมวลนั่นเองฮะสำหรับมวลโมเลกุลน่ะโซเดียมคือ ยี่สิบสาม ครับ ซึ่งมี สอง ตัวก็ได้เป็นอ่า สี่สิบหก นะ แล้วก็บวกด้วยครับสำหรับเจ้าตัวซัลเฟอร์คือ สามสิบสอง บวกด้วยออกซิเจน สี่ ตัวนั่นก็คือ หกสิบสี่ เช่นเดียวกันฮะ อันนี้จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ใช่ไหม โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ครับ อ่ะ เท่ากับต่อมาครับ เราจะได้ G ออกมา G ก้อนนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับครับ ศูนย์จุดสี่หกหก ฮะ คูณด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับ แล้วก็หารด้วยฮะ สองร้อยสามสิบสาม อันนี้คือ ศูนย์จุดสองแปดสี่ ครับ อ่า แต่ตัวนี้น้องอย่าลืมนะครับว่ามันคือมวลของโซเดียมซัลเฟต โอเคไหม ตอนนี้เราได้มวลของโซเดียมซัลเฟตไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เราเอามวลของโซเดียมซัลเฟตตัวนี้เนี่ยไปวิเคราะห์ที่อื่นครับ อ่า ก้อนนี้นะ คราวนี้พี่โป้งจะไปวิเคราะห์ที่ฮะ ที่ หนึ่งพัน นะ ซี เอ็ม กำลังสาม อ่า จะมาวิเคราะห์ที่ หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม คราวนี้พี่โป้งจะทำยังไง พี่โป้งจะใช้วิธีเบสิกเลยนะ ก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะ ก็คือถ้าเกิดเรามาลองสนใจก้อนนี้นะครับ อ่า ณ นะฮะ ยี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยนะ อืม มันเนี่ยนะฮะ จะมีสารตรงนี้อยู่กี่กรัมครับ จะมีสารตรงนี้เนี่ยนะฮะ หรือว่าเจ้าตัวโซเดียมซัลเฟตของเรานะ ศูนย์จุดสองแปดสี่ กรัม โอเคไหม อ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้วิเคราะห์ที่ ยี่สิบห้า ล่ะ เราไปวิเคราะห์ที่ หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม ครับ เราก็จะได้ว่าเป็นไง เราก็จะได้ว่าเป็น ศูนย์จุดสองแปดสี่ ครับ แล้วก็ทำการคูณด้วย หนึ่งพัน เนาะ จากนั้นหารด้วยฮะ ยี่สิบห้า นั่นเองครับ ซึ่งก็จะได้มวลของเจ้าตัวโซเดียมซัลเฟตเนี่ย ณ หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม นั่นเอง โอเค อ่า ศูนย์จุดสองแปดสี่ นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน ฮะ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับครับ สิบเอ็ดจุดสามหก โอเค แต่ก้อนนี้ยังคงไม่ใช่คำตอบนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่ามันมีการคิดวิเคราะห์ที่มากขึ้นเนาะ เจ้าก้อนนี้เนี่ยยังคงเป็นมวลของเจ้าโซเดียมซัลเฟตอยู่นะฮะ อ่า แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยก็คือมวลของกำมะถันนั่นเอง หรือว่ามวลของซัลเฟอร์ ซึ่งการนำก้อนนี้เนี่ยไปหานะครับ หา G ของซัลเฟอร์เนี่ยทำได้ยังไง นอกจากไปใช้สูตรนี้ครับ ก็คือ G ของซัลเฟอร์ แล้วก็ส่วนด้วยครับ G ของทั้งหมด ทั้งหมดในที่นี้ก็คือเจ้าโซเดียมซัลเฟตนั่นเอง เท่ากับต่อไปครับ จี จี เอ็ม เอ็ม นะฮะ M ก้อนนี้เนี่ยก็คือมวลโมเลกุลของซัลเฟอร์ที่มีทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ต้องแท็กเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ดอท เอส นะฮะ แต่ว่าพี่โป้งเขียนแค่ เอ็ม เอส เท่านั้นเอง ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ อ่า ก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเป็น M ของโซเดียมซัลเฟตนะครับ มีห้อยสองด้วยนะ อ่ะ ก้อนนี้ก็ทำการเท่ากับต่อไปอีก เราก็ทำการแทนค่าไปเลยนะฮะ มวลของซัลเฟอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการหาครับ ส่วนด้วยมวลของโซเดียมซัลเฟตเจ้าตัวนี้เราเพิ่งได้มาครับ สิบเอ็ดจุดสามหก นะ เท่ากับครับมีมวลโมเลกุลนะ มีเจ้าตัวซัลเฟอร์อยู่เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ดังนั้นเราก็แทนเป็น สามสิบสอง ครับ อันนี้คือมวลอะตอมของซัลเฟอร์เนาะ แล้วก็ส่วนด้วยฮะมวลโมเลกุลของเจ้าตัวโซเดียมซัลเฟตนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง งั้นย้ายข้างแก้สมการครับ จะได้มวลของซัลเฟอร์จริงๆออกมาเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบสอง ครับ คูณด้วย สิบเอ็ดจุดสามหก ฮะ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับ ได้เป็น สองจุดห้าหก กรัมนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยไปนะโอเคนะครับ กระบวนการวิธีการเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่พี่โป้งเชื่อว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้หนีจากที่เราเคยคำนวณกันสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนเอ่อเรียนเรื่องสารละลายก็แล้วแต่นะครับ เรื่องมวลเอ่อมวลโมลและสูตรเคมีก็เหมือนกันครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คล้ายๆเดิมเลยเนาะนำไปใช้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับโอเคเนาะเรียบร้อยนะฮะสำหรับข้อนี้มีอะไรก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ พี่โป้งเนี่ยยินดีตอบเสมอเลยนะ